วันนี้เราจะมาพบกับกระเบนน้อยน่ารักจากเวียดนามกันนะครับ นั่นก็คือผีเสื้อติดหิน sewelia นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพวก sewelia ทั้งหมดกันนะครับ อาจจะไม่ครบทุกชนิดนะครับ เอาเท่าที่รวบรวมมาได้ตอนนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับผีเสื้อติดหินเวียดนามนะครับ หรือ sewelia นะครับ เจ้า sewelia เนี่ยเป็นปลาจริงๆมันเป็น หมูน้ำเชี่ยวอ่ะ คือฝรั่งเขาจะเรียกว่า Hill Stream Loach นะครับ ก็เป็นพวกวงปลาค้อปลาหมูพวกนี้แหละครับ ก็จริงๆมันเป็นปลาสกุลนี้ปลาพวกปลาผีเสื้อทั้งหมดนะ ทั้งพวกผีเสื้ออินโดด้วยนะครับ ก็จะชอบอยู่ในลำธารไหลเชี่ยวๆนะครับ ผีเสื้อน่านก็วงนี้เหมือนกันนะ ก็ชอบอยู่ที่เย็นๆนะครับ แล้วก็ลำธารไหลเชี่ยวๆนะครับ sewelia นี่ก็มาจากภาคกลางของเวียดนามนะครับ ก็จะมีหลายหลายสปีชีส์นะ ก็ตั้งชื่อไปแล้วนะครับ 4 ตัวนะฮะ ก็ยังมีที่ยังไม่ได้จำแนกอย่างเป็นทางการเนี่ย อีก 3-4 ตัวเลยนะ มันมีความหลากหลายมากเลยนะครับ กับผีเสื้อเวียดนามนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับชนิดที่ตอนนี้หามาได้ก่อนแล้วกันนะครับ ชนิดแรกเลยนะครับ Sewelia lineolata นะครับ ก็เป็นตัวสามัญเลยนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ตัวที่เพาะ ตัวนี้เพาะได้นะ เพราะเคยมีคนเพาะคนไทยนะครับ แต่แกน่าจะเลิกไปแล้วนะฮะ ก็ชุดนี้ผมได้เป็นปลาจับจากเวียดนามมาเลยนะฮะ ก็ลายมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ลายมันจะใหญ่ๆ ก็ตรงกลางตัวก็จะมีเส้นตรงๆนะ แล้วที่ลายหัวมันก็จะ ขยุกขยุยอย่างเงี้ย พูดไม่ถูกอ่ะ ต้องดูอ่ะ ต้องดูอย่างเงี้ย มันจะลายเป็นอย่างเงี้ย คล้ายๆรังผึ้ง นะ ตัวนะครับ Sewelia albisoela นะครับ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ตัวนี้มันจะ ลายมันจะละเอียดกว่านะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่3 Sewelia SP นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรหัส SEW02 หรือ 03 นะครับ เพราะว่า มันยังไม่โตเต็มที่ก็แยกยากเหมือนกันนะครับ คือพวกนี้มันจะปนๆมากันนะ เวลาที่เป็นปลาจับครับ เพราะว่าเขาจะอยู่ที่บินดินหรือของอะไรเนี่ย ภาคกลางเวียดนามที่เดียวกันหมดเลยนะฮะ ก็ยังมีอีกหลายชนิดนะที่ยังหาไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆอะหาได้แต่พอนี้ล็อตนี้ที่เข้ามา ล็อตที่ไปซื้อมาเนี่ยที่ไปเลือกมาเนี่ย ล็อตอีกล็อตหนึ่งอะมันจะมีพวกแบบ SEW01 อะไรพวกเนี้ย แล้วก็พวกเอาบิที่ตัวใหญ่กว่าตัว ที่เอามาโชว์เมื่อกี้ เยอะมากเลยแต่ว่า มันเข้ามาแล้วอะมันตายยกชุดก็เลยไม่ได้เอามาถ่ายนะฮะแล้วก็มีแบบที่คล้ายๆแบบ SP ตัวเมื่อกี้ 0203 หรือ 0 อะไรพวกเนี้ย ก็มาเพียบเลยแล้วก็ตาย ก็เลยได้มาแค่เนี้ย <laughs> มันจริงๆมันเป็นปลาที่บอบบางนะเพราะว่าเขาเป็นปลาลำธารเนาะ อันนี้นะครับเอาบิ ก็ลายมันจะละเอียดกว่าตัว lineolata ตัวปกตินะ คือต้องเห็นใจคนเอาเข้าเขานะที่เขาเอาปลาจับของเวียดนามมา คือไปเห็นสภาพตอนที่มาโอ้โห ร่วงเยอะอย่างนี้เลยพี่อย่างนี้มันจะกำไรไหมเนี่ยเขาก็บอกว่า บางทีมันก็ไม่กำไรอ่ะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นปลาน้ำไหลเนาะติดเชื้อง่ายนะฮะ แล้วก็ทนพวกแอมโมเนียมาไม่ได้นานนะพอแล้วก็แบบมันก็เดินทางมาไกลอ่ะจากเวียดนามเนาะมาถึงนี่อ่ะ มันก็มีเสียหาย บางทีก็มาไม่เป็นโรคก็โอเคแต่ถ้ามันเป็นโรคก็ตายกันหมดนะฮะ สงสารเขาเหมือนกันนะ แล้วก็เราก็เลยอดได้ปลาตัวเด็ดมาด้วยนะเพราะว่าเราก็ไปเกาะตู้ดูโอ้ยแต่เห็นแล้วเขาบอกว่าเอาไม่ได้ ร้านเขาก็มีจรรยาบรรณนะเนาะเขาก็บอกเอาไม่ได้นะ มันตายอยู่ ก็ถ้า sewelia นะครับรอดแล้วก็เหมือนอย่างในคลิปเลยนะครับก็เลี้ยงง่ายนะครับแต่ว่า ไม่แนะนำให้เลี้ยงในตู้ไม้น้ำนะ หรือถ้าเป็นตู้ไม้น้ำก็ต้องเป็นตู้ไม้น้ำแบบใหญ่ๆนะครับ มีน้ำไหลแรงๆนะครับ เพราะพวกนี้จริงๆเขาอยู่ในน้ำเชี่ยวนะครับถ้าเอาไปเลี้ยงในตู้น้ำนิ่งๆนี่ แล้วออกซิเจนน้อยๆเนี่ยน่าสงสารมากเพราะว่าจริงๆแล้วเขาชอบออกซิเจนสูงนะครับ คือสภาพเขาก็เกิดมาเพื่อเกาะ ตามหินในลำธารไหลเชี่ยว อันนี้ผมก็เลยมาเลี้ยงในตู้ปลาน้ำเชี่ยวทั้งหลายนะครับก็อยู่กับพวกปลาบู ปลาค้อปลาหมูอะไรพวกนี้นะฮะที่เขาชอบน้ำสะอาดสะอาดน้ำไหลแรงๆออกซิเจนสูงๆนะฮะ sewelia เนี่ยชอบกินไบโอฟิล์ม นะตู้นี้ผมก็เลยใช้พวกจุลินทรีย์แบคทีเรียที่สร้างไบโอฟิล์มนะครับก็ใส่ๆไปนะฮะ แต่ sewelia นี่เราก็ต้องให้อาหารอย่างอื่นด้วยนะ อันนี้ผมก็ให้พวกอาหารเม็ดปลาแพะนะครับของฮิคาริแล้วก็ให้พวกหนอนแดงบ้างนะครับ สลับให้อาหารเขาหลากหลายหน่อยนะครับเพราะในธรรมชาติเขาก็ กินได้ทั้งพวกแมลงกินได้ทั้งพวก ไบโอฟิล์มอะไรพวกนี้ตะไคร่เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปเป็นปลาดูดตะไคร่แทน L144 หรือออโต้นะครับเพราะว่าผอมตายแน่ๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เป็นปลาที่ชอบน้ำเย็นนะ ไม่แนะนำให้เลี้ยงแบบร้อนๆนะฮะ แล้วก็จริงๆ เป็นปลาที่ออกจะ หวงที่หวงอาหารนิดนึงนะ ก็ มีไล่กันบ้างแหละ ต้องทำใจนิดนึง ก็ไม่น่าจะเลี้ยงในตู้ที่มันแคบเกินไปนะหรือว่าถ้ามันแคบก็ต้องแบบหลายๆตัวหน่อยนะมันจะได้แบบแชร์กันอะไรเงี้ยถ้าเลี้ยงเป็นคู่นะบางทีมันอาจจะเครียด เพราะว่าถ้าเป็นคู่แล้วเป็นตู้แคบๆอ่ะมันจะเครียดเพราะว่าบางทีแบบ มาแย่งอาหารกันอะไรเงี้ยมันก็มีไล่กันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหลายๆตัวมันก็จะแบบมันก็ละลายพฤติกรรมเนาะ มันก็จะแชร์กัน ไม่ค่อยกล้าหืออะไรกันมากอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าแบบอย่างที่เลี้ยงตอนเนี้ยมันเป็นตู้24นิ้วเลี้ยงกันอยู่4ตัวกับปลาอื่นมันก็ยังโอเคไง แต่ถ้าแบบเป็นตู้แบบ12นิ้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแนะนำนะเพราะมันเล็กเกินไปนะ อาจจะเลี้ยงแค่ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะแต่ถ้ามาเลี้ยงแบบ เยอะๆมันก็ดูแล้วแบบแน่นไปก็สงสารนะครับ ก็เราอาจจะเอาไปเลี้ยงกับพวกผีเสื้อหน้าหรือว่าผีเสื้อ หางฟ้าอินโดก็ได้นะครับพวกนี้ก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็เป็นปลาแนวเดียวกันนะครับก็คือชอบน้ำเชี่ยว ออกซิเจนสูงน้ำเย็นนะครับเพราะพวกนี้เขามาจากลำธารนะครับภูเขานะครับมันเย็นนะฮะ ก็แนะนำว่าไม่ควรเลี้ยงร้อนดีกว่า เสน่ห์ของ sewelia นะครับจริงๆมี sewelia อีกหลายชนิดมากเลยนะโดยเฉพาะ sewelia ของจีนเนี่ยสวยมากเลย แต่มาแล้วก็ไม่ค่อยรอดนะครับเพราะว่าการขนส่งนะฮะ พวกนี้เป็นแบบ มันต้องมาถึงเลยอ่ะ คือมัน ไปทุลักทุเลแบบ ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรไม่ค่อยดีนะพวกปลาแบบพวกปลาน้ำไหลอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยไม่ได้เอามา เลี้ยงนะครับเสียดายเหมือนกัน จริงๆเป็นปลาน่ารักมากเลยนะแต่บางทีก็ อย่างปลาบูกินอาหารอยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีๆพุ่งไปไล่เขาเลยนะบางทีมันก็ดูโหดๆนิดๆนะครับ แต่ก็ ไม่ได้แบบดุขนาดไปไล่กัดใครนะ และอีกอย่างนะครับเป็นปลาที่ไม่ค่อยแนะนำให้เลี้ยงกับกุ้งนะฮะเพราะว่า ปกติเขาก็เป็นปลาที่หากินตามพวกเนี้ยเขาก็ หากินตามหน้าพื้นเนาะมันก็ กินลูกกุ้งแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะคือ ถ้าจะเลี้ยงรวมกับกุ้งมันก็ต้องเป็นกุ้งที่มันใหญ่นิดนึงแต่เราก็ไม่ต้องไปหวังว่ามันจะมีลูกกุ้งให้เราเห็นนะฮะเพราะว่าพวกเขาก็เห็นเป็นอาหารนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้ รวมกับกุ้งเท่าไหร่แต่ถ้าอยากเลี้ยงก็เลี้ยงกับกุ้งตัวใหญ่ไปแต่ก็ไม่ต้องหวังเรื่องลูกกุ้งแล้วกันทำใจเอาไว้เลยนะฮะอันนี้ก็ไล่ เนี่ยมันก็ไล่นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าเฮ้ย ไปไล่ตอดไปไล่กัดอะไรกันเงี้ยมันก็ปกติเนาะหวงอาหารหวงที่อ่ะเนาะนิดๆหน่อยๆนะฮะ เขาไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำก็เลี้ยงหลายๆคู่หน่อยมันจะได้แบบ แชร์กันไปเนาะถ้าแบบมีตัวเดียวคู่เดียวอะไรอย่างเงี้ยตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเป็นคู่เดียวอย่างเงี้ย เอาละ เฮ้ยมันก็เหมือนกับบางทีแบบไปไล่กันเองเงี้ยมันก็ตลอดเวลามันก็ไม่ดีเนาะ หรือไม่ก็ถ้าเลี้ยงคู่หนึ่งมันก็ต้องตู้ใหญ่หน่อยเนาะ มันจะได้แบบ มีมุมหลบกันของกันและกันนะ ถ้าแบบมีอยู่ที่แคบๆแล้วมีอยู่คู่เดียวถ้ามันไม่ได้เป็นตัวผู้ตัวเมียเนาะ มันก็ลำบากครับแยกเพศยังไงอันนี้ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันเคยมีคนสอนด้วยเหมือนกัน <laughs> แต่ก็จำไม่ได้ละไว้ถ้ามี SEW01 เป็นปลาจับเข้ามาอีกนะครับรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป sewelia ต่อนะครับกับพวกเดี๋ยวจะไปค้นๆดูใน ที่เขาจับมาว่ามันมีตัวแปลกๆเลขอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันเมื่อเราได้ตัวอย่างมาให้ชมกันวันนี้ก็ขอตัวลาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ